สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเนี่ยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวหัวพ่นไฟตัวนี้ครับสำหรับเจ้าตัวหัวพ่นไฟตัวนี้นะครับผมก็ บางคนเนี่ยอาจจะใช้สำหรับในการแคมปิ้งนะครับผมเพื่อทำการจุดถ่านหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าจุดประสงค์ที่ผมซื้อมานะครับ ก็คือเอาไว้ burn พวกหน้าซูชินะครับ เวลาที่เราเนี่ยทำซูชิทานเองนะครับ อยากจะได้แบบเฮ้ยร้านอาหารอยากมีการ burn นิดหน่อยนะครับ ก็คือใช้เจ้าตัวหัว burn ตัวนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกตรงนะครับว่าหัว burn ตัวนี้เนี่ยผมเนี่ยหามาหลากหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อมากนะครับ แล้วก็มันก็มีอยู่หลากหลายราคา ซึ่งก็มีตั้งแต่ราคาเนี่ยหลักสิบนะครับ จนไปถึงแบบเข้าใจว่าเป็นหลักพันก็มีนะครับ แต่ว่าลักษณะเนี่ยมันแทบจะ เหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะซื้อแบบราคาแบบกลางๆมานะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยซื้อแบบยี่ห้อตัวหนึ่งนะครับ แล้วมันมีปัญหาตรงที่ว่ามันไม่สามารถที่จะควบคุมไฟได้นะครับ เหมือนกับว่าเจ้าตัวควบคุมแก๊สตัวข้างหลังเนี่ยมันเปิดปุ๊บเนี่ยมันปล่อยแก๊สแบบแรงสุดเลยนะครับ แล้วพอทำให้แบบว่าเวลาเรา burn เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ control ไฟมันได้นะครับ บางครั้งเนี่ยเราแค่เปลี่ยนองศานะครับ แก๊สมันพวยพุ่งออกมาทำให้ไฟเนี่ยมันออกมาแบบเฮ้ยน่ากลัวจนเราแบบไม่กล้าใช้มันนะครับ เราก็เลยไปหาตัวใหม่มานะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือที่เราเลือกมาหนึ่งก็คือมันมียี่ห้อนิดนึงนะครับผมซึ่งยี่ห้อว่า Campingmoon นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีร้านค้าที่จำหน่ายอยู่ในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันนะครับผมตรงนี้ ซึ่งมันก็มีอยู่หลากหลายรุ่นนะครับ แต่ว่ารุ่นที่เราได้มาตรงนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อรุ่นว่า mt2915 นะครับ ก็เป็นหัวจุดแบบนี้นะครับ iPower Torch นะครับแถมคำโฆษณาเอาไว้นะครับ ว่าเขียนว่า Free Rotate นะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะหมุนแนวไหนก็ได้นะครับในการ burn นะครับ แต่ว่าเท่าที่อ่านดูนะครับ ทุกๆยี่ห้อเนี่ยมันก็ทำได้เกือบเหมือนกันทั้งหมดนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เลือกยี่ห้อนี้มานะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเรื่องของ packaging ของเขานะครับ คือเขามีการ seal เนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยนะครับผมส่วนยี่ห้ออื่นนะครับยี่ห้ออื่นๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยในท้องตลาดก็คือจะเป็นแค่พลาสติกคลุมด้านหน้านะครับ แล้วก็กระดาษแข็งเนี่ยสอดเข้าด้านหลังนะครับเป็นการล็อกแล้วก็เย็บแม็กเอานะครับกลัวว่ามันจะเป็นแบบเหมือนคราวที่แล้วนะครับผมที่เราไม่สามารถที่จะ control ไฟมันได้นะครับ เราก็เลยเลือกซื้อที่เป็นแบบนี้มานะครับ ที่เหลือคำโฆษณาเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นเกือบหมดนะครับผมแต่ว่า Made in China นะ ก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 150 กรัมนะครับผมแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 19 มิลน่าจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางที่เอาไว้ต่อกับตัวหัวแก๊สนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะพ่นไฟเนี่ยได้ถึงอุณหภูมิ 1,300 องศาเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ซึ่งหลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาก็โฆษณาเอาไว้นะครับว่าเขาได้ถึง 1,300 นะแต่บางรุ่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้โฆษณานะครับ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์นะครับในการใช้งานนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยใช้ในครัวเรือนนะครับผมทั่วๆไปเราก็เลยเลือกรุ่นที่แบบว่าไม่ได้แพงจนเกินไปนักนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะกล่องกัน โอเคครับแกะมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เท่าที่ดูเนี่ยจากข้างนอกเนี่ยวัสดุเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับพลาสติก ที่หุ้มอยู่ด้านนอกเนี่ยค่อนข้างแข็งนะครับแล้วก็เจ้าตัวหัวด้านในนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นหัวแบบทองเหลืองนะครับซึ่งบางยี่ห้อนะครับเขาก็โฆษณาไว้นะครับว่าหัวของเขาเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันสามารถที่จะทนอุณหภูมิได้นะครับผมถึง 1,300 องศานั่นเองก็สำหรับตัวจุดไฟนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ทางด้านท้ายนะครับผมว่าเราสามารถที่จะ เปิดปรับแก๊สนะครับนี่ก็คือตัวปรับแก๊สเนี่ยจะค่อนข้างเนี่ยมีความแน่นอยู่พอสมควรนะครับผมคือถ้าเราจุดเนี่ยเราจะเห็นเจ้าตัวประกายไฟเนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับก็คือเอาไว้จุดแก๊สนั่นเองก็สำหรับเจ้าตัวหัวพ่นพวกนี้นะครับผมเราต้องซื้อแก๊สกระป๋องแบบที่สามารถที่จะใช้กับมันได้นะครับเจ้าตัวแก๊สกระป๋องเนี่ยที่ขายอยู่ในบ้านเราเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะมีหัวต่อข้างบนเนี่ยอยู่2ขนาดนะครับก็คือหัวที่เอาไว้ต่อกับพวกกระป๋องเตาแก๊สปิกนิกนะครับผมที่ใช้กับลักษณะหัวแบบนี้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่แบบเป็นหัวเล็กๆนะครับตรงนั้นเนี่ยเขาเอาไว้ใช้แบบเติมพวกไฟแช็กที่มันเป็นหัวเจ็ตนะครับจะใช้กับเจ้าตัวอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้ที่เป็นหัวรุ่นใหญ่นะครับถึงจะใช้ได้โอเคก็สำหรับหัวพวกนี้นะครับผมเขาก็จะใช้วิธีการ กดลงไปนะครับด้านหลังเนี่ยเขาจะมีร่องอยู่นะครับเจ้าตัวถังแก๊สเนี่ยมันก็จะมีร่องอยู่เช่นเดียวกันนะครับคุณสามารถที่จะ กดจิ้มเข้าไปที่ร่องนะครับแล้วก็บิดเพื่อล็อกมันนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเปิดแก๊สนะครับปึ๊บ เราก็ได้ยินเสียงแก๊สออกมานะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็ จุดไฟใช้การกันนะครับปิดเพื่อเปิดนะครับแล้วก็จุดด้านบนนี่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ control ไฟตาม ที่เราต้องการนะครับเราสามารถที่จะปรับ ความแรงเนี่ยของไฟได้นะครับตรงนี้ ปึ๊บแต่ถ้าเราปรับน้อยไปมันก็จะดับด้วยตัวมันเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นี่ นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวหัวตรงนี้อยู่นะครับสำหรับสายแคมปิ้งนะครับหรือว่าใครที่จะเอาไป burn นะครับในการทำอาหารก็สามารถที่จะใช้เจ้าตัวนี้ได้นะครับผมก็โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ